ชนกว่าง กีฬาพื้นบ้านล้านนา กีฬาพื้นบ้านเป็นที่นิยมจัดขึ้นเพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินกันในยามเทศกาล งานตรุษศาสตร์ต่างๆ แม้กระทั่งในเวลาว่างจากภารกิจการงาน มีความแตกต่างกันตามความนิยมและสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่น ดังนั้นจึงสามารถสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีที่สัมพันธ์กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆได้อย่างกระจ่างชัด กีฬาชนกว่างเป็นประเพณีการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวล้านนามาแต่ดั้งเดิม และยังนิยมเล่นกันอยู่ในปัจจุบัน คงเป็นเพราะกว่างมีชุกชุมมากเป็นพิเศษทางภาคเหนือ ผู้คนทางแถบจังหวัดลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน จนกระทั่งถึงจังหวัดตาก จึงนิยมการชนกว่างจนกลายเป็นกีฬาพื้นบ้าน กว่างเป็นแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายตัวด้วงที่เจาะกินต้นมะพร้าว บางตัวมีขนาดโตกว่า มีแปดขา ก่อนที่กว่างจะถูกนำมาเป็นกีฬาพื้นบ้านนั้น ชาวบ้านคงจะบังเอิญสังเกตเห็นแมลงชนิดนี้ต่อสู้กันตามธรรมชาติ ประกอบกับลักษณะพิเศษของกว่าง ซึ่งผิดแผกจากแมลงอื่น ตรงที่มีเขางอกออกมาจากด้านบนและล่างของส่วนหัวด้านหน้า มีลักษณะโง้งงามน่าเกรงขาม กว่างจึงถูกนำมาให้ต่อสู้ โดยใช้เขาหนีบงัดกันด้วยพละกำลัง ต่างจากการต่อสู้ของจิ้งหรีด แม้กว่างเป็นเพียงแมลงที่ไม่สามารถแลเห็นอากัปกิริยา ตลอดจนนิสัยใจคอเด่นชัดเหมือนวัวชน ไก่ชนหรือปลากัด แต่กว่างก็เป็นยอดนักสู้ที่ทรหด ไม่ทำให้ผู้เล่นผิดหวัง การชนกว่างจึงกลายเป็นกีฬายอดนิยมประจำถิ่น กีฬาชนกว่างไม่ใช่จะหาดูเมื่อใดก็ได้ เพราะกว่างมีชุกชุมเฉพาะในฤดูฝนเท่านั้น หากปีใดฝนแล้ง ปีนั้นจำนวนกว่างก็จะลดน้อยลง ด้วยข้อจำกัดวงจรชีวิตของกว่าง จึงทำให้กีฬาชนกว่างมีช่วงระยะเวลาเพียง สามถึงสี่ เดือนในรอบปีหนึ่งปีหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมักจะตรงกับช่วงฤดูเข้าพรรษา กว่างมีชื่อเรียกขานกันในภาษาถิ่นตามลักษณะรูปร่าง จำแนกประเภทออกได้ดังนี้ กว่างตัวผู้ขนาดใหญ่ที่มีเขายาวโง้งเรียกว่ากว่างโซ้ง หากมีขนาดย่อมลงมาเรียกว่ากว่างแซม ตัวผู้ที่มีขนาดโตแต่เขาสั้นเรียกว่า กว่างกีตน แต่ถ้าทั้งตัวและเขามีขนาดเล็กนิดเดียวก็เรียกว่ากว่างกิ สำหรับตัวเมียนั้นเรียกว่าอีลุ้ม วงจรชีวิตของกว่างเริ่มต้นจากหนอนตัวอ่อนที่กำเนิดจากไข่ ซึ่งแม่กว่างมาวางทิ้งไว้ตามมูลสัตว์เลี้ยงหรือตอไม้ผุๆ พอย่างเข้าฤดูฝนก็จะเริ่มแก่กลายเป็นแมลงปีกแข็ง จนกระทั่งราวเดือนสิงหาคมและกันยายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีฝนตกหนัก ก็จะเป็นฤกษ์ที่กว่าง พากันโผล่ออกจากดินบินออกหากินดำรงชีวิตต่อไป ใครอยากจะได้กว่างมาเลี้ยงไว้ดูเล่น หรือจะนำมาฝึกเป็นนักต่อสู้ในสังเวียนแข่งขัน เพื่อความตื่นเต้นสนุกสนาน ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนัก วิธีการแรก เพียงแต่เดินเข้าไปในแหล่งที่มีกว่างชุกชุมในเวลาเช้าๆ เขย่าตามกิ่งไผ่ เพราะอาหารโปรดของกว่างคือหน่อไม้ กว่างจึงชอบมาชุมนุมกันอยู่ตามกอไผ่ หรือที่ต้นตะแบก ก็จะมีหล่นลงมาให้เลือกเก็บได้ตามต้องการ วิธีที่สอง เป็นการขุดกว่าง วิธีนี้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่จะคาดคะเนหรือสันนิษฐานได้ว่า ดินลักษณะใดที่กว่างตัวเมียชอบวางไข่ เช่น ดินอ่อนชื้นบริเวณคอกเล้าหมู หรือดินขุยรอบๆกอไผ่ ยิ่งเป็นดินแกลบก็ยิ่งไม่ผิดหวัง ขุดลงไปเป็นต้องเจอตัว วิธีนี้เป็นวิธีของเด็กๆ ซึ่งนักเลงกว่างจะไม่ทำกัน เพราะกว่างที่ได้จะอ่อนแอ ไม่เหมาะนำไปเลี้ยงเป็นกว่างชนเพื่อการพนันขันต่อ กว่างที่แข็งแรงควรจะเป็นกว่างที่เจริญเติบโตเต็มที่ จนสามารถคุ้ยดินออกมาได้เองตามธรรมชาติ วิธีที่สามคือการต่อกว่าง เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดและไม่เหนื่อยแรงเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนัก เพียงแต่ในตอนกลางคืน แขวนท่อนอ้อยปอกเปลือก หรือกล้วยน้ำว้าสุกไว้ตามชายคาบ้าน แล้วนำกว่างตัวเมียหรือกว่างตัวเล็กๆ มาเกาะไว้เป็นกว่างต่อ หากไม่มีกว่างทั้งสองชนิดนี้ก็อนุโลมให้ใช้กว่างตัวผู้ที่ไม่มีสมรรถภาพในการต่อสู้ หรือเคยพ่ายแพ้ในสังเวียนมาแล้วก็ได้ แต่ข้อสำคัญ กว่างต่อจะต้องไม่ไปขับไล่กว่างที่จะบินมาใหม่ พอรุ่งเช้าจะมีกว่างตัวผู้บินมาเกาะ จับอยู่กับกว่างต่อ ก็เลือกตัวที่มีลักษณะดี นำมาเลี้ยงให้กินอ้อยเป็นอาหารสักสองสามวัน กว่างก็จะเชื่อง การนำกว่างมาชนกันเล่น จะใช้หมอนเป็นเวทีการต่อสู้ ขั้นแรกจะนำอีลุ้มหรือกว่างตัวเมียมาให้ได้กลิ่น กว่างตัวผู้ก็จะมีอาการคึกคะนอง ตรงเข้าต่อสู้กันเพื่อแย่งกันครอบครองตัวเมีย เจ้าของกว่างก็จะนำไม้เคาะจังหวะที่ทำจากไม้เนื้อแข็งมาเหลาอันเล็กๆให้เหมาะมือ เอาสังกะสีมาขดรอบพอหลวมๆ เมื่อขยับหรือตีจะเกิดเสียงดังกริ๊งกริ๊ง พอกว่างได้ยินก็จะวิ่งไปวิ่งมาตามเสียงนั้น การชนกว่าง ถ้าชนกันเล่นเปล่าๆ ถือว่าเป็นการเล่นของเด็กๆ หากผู้ใหญ่จะเล่น มักมีการพนันขันต่อเป็นเดิมพัน เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นสนุกสนาน จึงมีการตั้งบ่อนกว่าง ขึ้นตามย่านชุมนุมชนของท้องถิ่น ซึ่งก็คือที่ตลาดนั่นเอง โดยปกติบ่อนชนกว่างจะจัดขึ้นในเวลากลางคืน เพราะเชื่อกันว่ากว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนกว่าเวลากลางวัน แต่บางบ่อนก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขนี้ ขั้นตอนการชนกว่างจะคล้ายกับการชนไก่และการกัดปลากัด คือเจ้าของจะนำกว่างไปชุมนุมกันตามบ่อน เจ้าของบ่อนจะเตรียมโต๊ะไว้ให้สำหรับวางเรียงท่อนอ้อยที่ล่ามกว่างไว้ท่อนละตัวเพื่อรอผู้ท้าชิง เมื่อเจ้าของกว่างสนใจคู่ต่อสู้ตัวใดก็จะนำกว่างของตนไปวางเปรียบ คือเทียบขนาด โดยมีเจ้าหน้าที่ของบ่อนเป็นผู้เปรียบให้ เพราะกติกาการชนกว่างมีว่า คู่ต่อสู้จะต้องมีขนาดรูปร่างเท่ากัน เมื่อเลือกคู่ต่อสู้ที่สูสีแล้ว เจ้าของจะวางเดิมพันกันตกประมาณคู่ละห้าสิบบาทถึง สามพัน บาท แต่อาจสูงถึงหมื่นบาทก็มี เงินเดิมพันทั้งสองฝ่ายจะต้องนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ประจำบ่อน ซึ่งจะออกบัตรรับฝากเงินที่ระบุจำนวนเงินเดิมพันให้เก็บไว้เป็นหลักฐาน หากเป็นเวทีชั่วคราวที่ไม่มีนายบ่อน การวางเดิมพันอาจเกิดขึ้นต่อเมื่อกว่างเริ่มชนแล้ว และต่างฝ่ายต่างเห็นชั้นเชิงของกันและกัน ลักษณะเวทีชนกว่างจะยกขึ้นสูงประมาณ ห้าถึงหก ฟุต หรือระดับศีรษะของผู้ดู ซึ่งยืนอยู่บนพื้นตรงกลางมีคอนพาดคอนนี้มีลักษณะเป็นไม้ท่อนกลม ตรงกลางเจาะรูไว้หนึ่งรู เพื่อนำกว่างตัวเมียไปฝังไว้ ให้เห็นเพียงส่วนหลัง บ่อนหนึ่งบ่อนหนึ่งอาจมีหลายเวที โดยแต่ละเวทีจะมีเจ้าหน้าที่ของบ่อนทำหน้าที่เป็นกรรมการ ให้ความยุติธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย เรียกว่า คนถือคอน ก่อนจะปล่อยกว่างลงคอนก็จะมีการตกลงกันว่า การแพ้ชนะจะนับจำนวนกี่คาบ คาบหรือภาษาถิ่นเรียกว่าคามนั้นเริ่มนับทันทีที่กว่างปล่อยเข้าที่ ประสานหรือหนีบกันออก จนถึงก่อนที่กว่างจะเริ่มต้นเข้าประสานเขา หรือหนีบกันใหม่อีกครั้ง เรียกว่าหนึ่งคาบหรือหนึ่งคาม บางบ่อนกำหนดไว้สิบสองคาบ คาบหนึ่งคาบหนึ่งกินเวลาประมาณหนึ่งนาที เมื่อครบแต่ละคาบ กรรมการหรือคนถือคอนจะเลื่อนกระดาษแข็งที่ร้อยไว้กับราวลวด เป็นการนับจำนวนการคามของกว่าง ผู้มีบทบาทในขณะที่กว่างกำลังชน นอกจากคนถือคอนซึ่งทำหน้าที่กรรมการแล้ว ส่วนใหญ่ผู้เป็นเจ้าของกว่างมักจะทำหน้าที่ถือหัวคอนทั้งสองข้างเสียเอง โดยมือหนึ่งคอยถือไม้ปั่นไปตามเขาของกว่าง ยั่วยุให้กว่างตื่นตัวเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ ส่วนอีกมือหนึ่งคอยหมุนคอนตามการต่อสู้ของกว่าง เพื่อมิให้กว่างตกจากคอน แต่ละฝ่ายจะต้องรู้วิธีการที่จะถือคอนเพื่อให้กว่างของตนเกาะไม้ได้ถนัด และเอื้อต่อการมีจังหวะหนีบ งัด คู่ต่อสู้ให้มากที่สุด ซึ่งเรียกกันในหมู่นักเลงกว่างว่าเล่นคอน ถ้าต่างฝ่ายต่างเล่นคอนมาก กลายเป็นเอารัดเอาเปรียบกันจนเกิดกรณีพิพาท คนถือคอนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของบ่อนก็จะเป็นผู้ควบคุมการหมุนคอนเสียเอง ขณะที่กว่างกำลังชนกันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานตื่นเต้นมากที่สุด ไม่น่าเชื่อว่าแมลงตัวเล็กๆจะมีชั้นเชิงความเฉลียวฉลาดและว่องไวสามารถหนีบงัดคู่ต่อสู้ที่มีขนาดเท่ากันให้ยกลอยขึ้นจากพื้นคอนได้เป็นเวลานาน ตัวไหนถูกฝ่ายตรงข้ามหนีบเอาเจ้าของฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำจะรีบเคาะไม้เป็นจังหวะให้ฮึดสู้ ท่ามกลางเสียงเชียร์อย่างอึงคนึงจากผู้ดูโดยรอบเพราะต่างมีเดิมพันกันเองคนละสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังทุนทรัพย์ เมื่อกว่างงัดกันจนสุดไม้คอนด้านใดด้านหนึ่งจนจะตกจากคอนก็สามารถจับกว่างไปวางไว้กึ่งกลางคอนให้เริ่มต่อสู้กันใหม่ได้อีก ถ้ากว่างสามารถคามกันได้ถึงสิบสองครั้งโดยไม่หนีถือว่าเสมอกัน หากคามกันได้ไม่ถึงสิบสองครั้งแล้วหันหลังหนีไม่ยอมสู้ถึงสามครั้งก็ถือว่าแพ้ เมื่อรู้ผลการแพ้ชนะ คนถือคอนจะเป็นผู้เขียนรับรองการชนะไว้ในบัตรรับเงินให้เจ้าของกว่างชนะนำไปเป็นหลักฐานขอขึ้นเงินที่โต๊ะรับฝากเงินเดิมพันโดยทางบ่อนจะหักเงินไว้ร้อยละสิบของเงินทั้งหมด เมื่อการแข่งขันคู่หนึ่งจบเกมไป คู่อื่นๆซึ่งวางเปรียบไว้ก็จะผลัดกันขึ้นแข่งบนคอนที่ว่างนั้นต่อไป กว่างเป็นยอดนักสู้ที่มีความทรหดอดทนเป็นเลิศทำการต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีบางตัวจะถูกคู่ต่อสู้หนีบตายคาคอนโดยไม่ยอมแม้แต่จะถดถอยหนี บางตัวก็พิการบอบช้ำตามประสาของนักกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังเข้าห้ำหั่นกัน ชาวล้านนาในอดีตเล่นกีฬาชนกวางเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินในฤดูเทศกาลเข้าพรรษาจากนั้นจะปลดปล่อยกวางให้เป็นอิสระเพื่อให้กวางได้มีโอกาสกลับไปผสมพันธุ์วางไข่จะได้เกิดกว่างยอดนักสู้มาให้เล่นสนุกกันอีกในปีหน้า บางคนมีความเชื่อว่าเมื่อออกพรรษาแล้วหากยังเลี้ยงกว่างไว้ชนอีกก็จะเป็นบาปซึ่งความจริงวงจรชีวิตของกว่างจะจบสิ้นลงภายหลังการผสมพันธุ์เมื่อใกล้ฤดูออกพรรษานั่นเอง เมื่อค่านิยมในสังคมได้แปรเปลี่ยนไปประเพณีกีฬาพื้นบ้านได้ถูกนำมาเล่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพนันขันต่ออันเป็นอบายมุขย่อมเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากมองข้ามถึงผลเสียในด้านนี้ไปประเพณีชนกวางนับเป็นกีฬาพื้นบ้านที่ให้ความตื่นเต้นสนุกสนานไม่แพ้กีฬาประเภทอื่นๆทั้งมีความแปลกตาและหาดูได้ยากในปัจจุบัน